พิสตันลิ่วเพลย์ออฟถล่มแรปเตอร์ส 117-105 เข้ารอบครั้งแรกรอบ 6 ปี เซลติกยังแกร่ง ดีทรอยต์พิสตันย้ำแค้นโตรอนโตแรปเตอร์สแบบครบ 4 นัดในฤดูกาลพร้อมการันตีตั๋วเพลย์ออฟ NBA ครั้งแรกนับตั้งแต่ปี 2019 ขณะที่บอสตันเซลติกฟอร์มแชมป์เก่ายังแรงถล่มซัน 123-103 ศึกบาสเกตบอล NBA ฤดูกาล 2024-25 เมื่อคืนวันศุกร์ที่ 4 เมษายน 2568 ตามเวลาท้องถิ่นหรือเช้าวันเสาร์ตามเวลาไทยมีเกมน่าสนใจหลายคู่โดยไฮไลท์อยู่ที่ดีทรอยต์พิสตันบุกชนะโตรอนโตแรปเตอร์ส 117-105 การันตีผ่านเข้าสู่รอบเพลย์ออฟเป็นครั้งแรกในรอบ 6 ปีนับตั้งแต่ฤดูกาล 2018-19 เกมนี้ทิมฮาร์ดเวย์จูเนียร์ทำไป 23 คะแนนช่วยให้พิสตันหยุดสถิติแพ้รวดไว้ที่ 2 เกมขณะที่มาลิกบิสลีย์และจาเลนดูรานต่างทำได้อีกคนละ 21 แต้มโดยดูรานยังเก็บ 18 รีบาวด์ได้อีกด้วยส่งผลให้ดีทรอยต์ชนะโตรอนโตครบ 4 นัดในฤดูกาลนี้และเป็นทีมที่ 5 ในสายตะวันออกที่การันตีตั๋วเพลย์ออฟต่อจากคลีฟแลนด์คาวาเลียส บอสตันเซลติก นิวยอร์กนิกและอินเดียนาเพเซอร์ ฝั่งเจ้าถิ่นแรปเตอร์สที่หมดลุ้นเข้าเพลย์ออฟไปแล้วได้จาโคบี้วอลเตอร์ทำสูงสุดในทีมที่ 22 แต้มขณะที่จามานชีตและอิมมานูเอลควิกลีช่วยกันทำคนละ 14 แต้ม ผลการแข่งขันคู่อื่น ฮ่าฮ่าฟินิกซ์ซันแพ้บอสตันเซลติก 103-123 ซาคราเมนโตคิงชนะชาลอตฮอร์เน็ต 125-102 ยูทาห์แจ๊สแพ้อินเดียนาเพเซอร์ 112-140 ปอร์ตแลนด์เทรลเบลเซอร์แพ้ชิคาโกบูล 113-118 โอคลาโฮมาซิตี้ทันเดอร์แพ้ฮุสตันร็อกเก็ต 111-125 คลีฟแลนด์คาวาเลียสชนะซานอันโตนิโอสเปอร์ส 114-113 เดนเวอร์นักเก็ตแพ้โกลเด้นสเตทวอริเออร์ 104-118 นิวออร์ลีนเพลแกนแพ้ลอสแอนเจลิสเลเกอร์ 108-124 ดัลลัสแมฟเวอริกแพ้ลอสแอนเจลิสคลิปเปอร์ 91-114